ภาษาเขมร มาหอง หอง ลูกเอ้ยหนูสัตว์ฟิล์มหอง ไอเราก็ สัตมันเต้นหองไอ้ทะ สัตฟิล์มรัตภูมิ หอง ไอ้ทำเป็นฟิล์มรัตภูมิแต่ฟิล์มเอ็กซเรย์ เขาพูดบอกว่าเราไม่น่าจะเหมือนฟิล์มรัตภูมิหรอกอีกคนหนึ่งบอกเหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์เพราะเราดำ แต่ก่อนก็ไม่ดำขนาดนี้หรอก นี่ดูขาวขึ้นหน่อยเพราะมันมีแสงไฟช่วยนะ ไปเห็นตามกลางแดดจริงๆดำมาก นะก็ ใช้พยายามใช้เคยคิดเหมือนกันว่าอยากจะเอานีเวียผสมกับข้าวกิน กับข้าวฉันเผื่อมันขาวบ้าง นะเราก็ รับสภาพตามมีตามได้นะ เคยมีแม่เล่าให้ฟังไม่รู้แม่ แกเล่นมุกหรือเปล่าเราก็ไม่เข้าใจแต่แกพูดจริงจังมาก เปลี่ยนไมค์ให้ไมค์ตัวนี้อาจจะเด็กเสียงเด็กกว่านะโยม อันนี้เสียงดีแล้ว ฮัลโหล อันนี้
ฮัลโหล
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 อันนี้เด็กดูเด็กขึ้น ทำไปได้ นี่พยายามรักษา concept มากเลยพยายาม ไม่มีมุกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิต เพราะว่าตอนทำไมเสียงมันเบาลงเบาลงโยม โยมยังไงอย่าสกัดดาวรุ่งนะโยมนะ นิสัย มาต่อ ตอนเด็กนะคลอดก่อนกำหนดที่ตัวจริงๆแล้วอายุมากแล้วหลายคนนึกว่าอายุ20กว่านึกหลายคนนึกอายุนึกว่า30กว่าหลายคนนึกว่าอายุแค่10กว่าจริงๆเขาเพิ่ง30นะ31แล้วอันนี้บอกกันตรงๆเกิด2551นะเกิด วันอาทิตย์ ที่12พฤศจิกา เวลา4 โมงเย็นตอนเขาไล่ควายเข้าคอก แต่แม่บอกว่าเขาเราเกิดเห็นหน้าตาอย่างนี้เกิดในโรงพยาบาลนะเห็นหน้าตาอย่างนี้เกิดโรงพยาบาลเหมือนกันนะ แต่ก่อนแม่บอกว่าคลอดมาใหม่ๆนี่ขาวมากเลย เนื่องจากว่าคลอดก่อนกำหนด หมอเขาเลยเอาไปอบที่ตู้อบโรงพยาบาล หมอเอาไปอบนานเกินไป มันเลยคล้อย ใครอยู่แถวสวายจีกบ้างมีไหมคุณโยมสวายจีก อาตมาอยู่แถวสวายจีกจะพูดไทยปนเขมร แต่อาตมาย้ายจากสวายจีกมาอยู่บ้านไซโยงจะพูดเช่น พูดไทยปนเขมรบ้างเช่นอีนางอีนาง คนนี้คุ้นคุ้น รู้สึกคุ้นคุ้นลองซูมเข้าไปใหม่สิ รู้สึกคุ้นคุ้นมากคนนี้ เหมือนอยู่แถวโปงลางสะอ่อน ไหนคนไหน อยู่ตรงไหนเมื่อกี้ ไหนตรงไหนคุณโยม ขอ โชว์ตัวสัก5 นาทีคุณโยมเข้ามาหาธรรมาหน่อยคุณโยม ไหนไหนไหนขอโชว์ตัว พามาหาธรรมาหน่อย5 นาทีอยากเห็นตัวจริง ไอเราก็ปลื้มเขา ขอโชว์ตัวหน่อยคุณโอม เราอยากเห็นตัวจริงปลื้มมานานแล้ว เด็กดี มารยาทเรียบร้อยนะครับ เข้าห้องน้ำพับเพียบหรือเปล่าครับ เดินขึ้นมาข้างบนพระอาจารย์อนุญาตไม่เป็นไรอยากเห็นตัวจริง มีไมค์อีกตัวหนึ่งไหมโยมขอไมค์อีกตัวหนึ่งให้น้องโอม อ๋อเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนขี้อายขนาดเข้าห้องน้ำยังปิดประตูเลย พระอาจารย์มีความลับจะบอกเรื่องหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์ก่อนจะขึ้นมาพูดนี่พระอาจารย์ได้ ไปเข้าห้องน้ำ เข้าเสร็จนี่อย่าด่าพระตามหลังนะ